ครับก็สวัสดีครับผมนายศีลวัฒน์ สิงห์มณีผู้อำนวยการโครงการดำเนินสะดวกนะครับ ก็ได้ถึงวาระที่มาถึงใน จะเกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยาปี 2568 นะครับก็เริ่มการทำงานก็ตั้งแต่ปี 31 นะฮะจนถึงปี 68 รวมก็ประมาณ 37 ปีนะครับก็มีผู้บังคับบัญชานะครับระดับอธิบดี ก็ ประมาณ 20 ท่านนะครับเริ่มต้นที่ท่านประกายพฤกษ์สรุตานนท์นะครับจนมาถึงท่านอธิบดีคนล่าสุดก็ท่าน สุริยพลนุชอนงค์นะครับรวมทั้งหมด 20 ท่านนะครับ ก็เริ่มบรรจุที่สำนักงานชลประทานที่ 10 อดีตนะฮะปัจจุบันก็คือสำนักงานที่ 13 นะครับ โครงการชลประทานเพชรบุรีนะครับก็ทำงานได้ประมาณสัก 12 ปีก็ได้ย้ายมาทำงานที่โครงการชลประทานราชบุรีก็ประมาณ 12 ปีนะครับ ก็ มีโอกาสดีที่ผู้บังคับบัญชาได้ให้โอกาสเลื่อนเป็นผู้อำนวยการโครงการคันคูน้ำที่ 4 จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ก็ เป็นผอ.คูน้ำอยู่ 2 ปีนะครับ ก็ได้รับเลื่อนเป็นผู้อำนวยการส่วน ซึ่งตอนนั้นก็เป็นผู้อำนวยการส่วนผปก.นะครับถ้าปัจจุบันก็คือเหมือนผผงนะครับผพง.ปัจจุบัน อยู่ 1 ปีที่สำนักงานที่ 14 ปรานบุรีนะฮะแล้วก็ได้รับแต่งตั้ง เป็นผู้อำนวยการที่โครงการชลประทานจังหวัดตราดจนได้ประมาณ 1 ปีก็ได้ย้ายกลับมาที่สำนัก 13 อีกครั้งหนึ่งซึ่งมาเป็นผู้อำนวยการโครงการราชบุรีฝั่งซ้าย ก็ทำงาน 4 ปีนะครับ แล้วก็ย้ายไปที่โครงการส่งน้ำและ บำรุงรักษานครชุม 2 ปีนะครับแล้วก็ได้ย้ายไปที่ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเขื่อนแม่กลองอีกปีครึ่ง แล้วก็สุดท้ายก็ได้ย้ายมาที่นี่ก็คือโครงการดำเนินสะดวกก็ประมาณ 2 ปีครึ่งซึ่งก็ได้ มาทำงานอายุราชการก็ประมาณ 37 ปีนะครับในช่วงชีวิตการทำงาน 37 ปีในการรับราชการก็มีแนวคิดการทำงานเริ่มต้นหนึ่งก็องค์ความรู้คิดว่าทุกคนจบมาน่าจะมีเหมือนกันหมดซึ่งไม่ต่างกันมาก จะต่างกันก็คือเราก็พยายามหาความรู้เพิ่มเติมซึ่งณเวลานั้นจบก็คือจบแค่อนุปริญญาตรี ผมก็ได้ศึกษาเพิ่มเติมให้จบ วิศวกรรมก็คือปริญญาตรีระดับวิศวกรรมแล้วก็ศึกษาต่อระดับปริญญาโทที่ มหาลัย ที่ราชภัฏนี่นะฮะที่ราชภัฏที่ราชบุรีที่เรานี่นะครับก็จบการศึกษาสูงสุดก็คือปริญญาโท นะครับก็ได้ใช้ในการทำงานซึ่ง ในการทำงานหลักสำคัญก็คือ1เพื่อนร่วมงานนะครับ มีทั้งผู้ใต้บังคับบัญชานะครับและผู้บังคับบัญชาซึ่งเราจะทำงานร่วมกันให้ได้ยังไงครับทุกคนก็มีจิตใจที่มีความคิดเป็นของตัวของตัวเองนะครับเราก็ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับเราก็ต้องยอมรับความคิดเห็นต่างนะครับบางครั้งอาจจะไม่เหมือนเราหรือเหมือนเราเราก็นำไปประยุกต์ใช้ซึ่งมาเพื่อพัฒนา กรมชลประทานของเรานะครับแล้วก็ทำตามนโยบายให้มันลุล่วง ซึ่งบางครั้งอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราเสมอไปนะครับ แต่เราก็ต้องพยายามปรับตัวเข้าหากันนะครับ ทีนี้ก็คือในการรับราชการมาสิ่งที่ จะส่งต่อให้ รุ่นน้องๆรุ่นหลังนะครับก็คือความสามัคคีนะครับความรักองค์กรซึ่งได้ช่วย การส่งเสริมองค์กรของเรานะครับ มีการปฏิสัมพันธ์กับชาวบ้านมากขึ้นทำความเข้าใจมากขึ้นเพราะตอนนี้รู้สึกว่ากระแสโซเชียลมันแรง ข่าวดีไม่ค่อยมีนะครับมีแต่ข่าวลบเพราะฉะนั้นถ้าเรา เข้าไปปฏิสัมพันธ์กับชาวบ้านซึ่งชี้แจงกับเขาเนี่ยข่าวลบเราก็จะน้อยลงเพื่อให้เขาเข้าใจนะครับ สุดท้ายนี้ก็คงไม่มีอะไรจะฝาก ก็ขอขอบคุณกรมชลประทานนะครับแล้วก็ผู้บังคับบัญชาทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะครับก็ขอขอบคุณครับ